ข้างหลังนี่คือเจมส์จิ โอเค สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Naughtytoey อีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมีประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะคะนั่นก็คือเป็นประสบการณ์ที่ Sunday เนี่ยเคยไปสัมภาษณ์วีซ่าของประเทศสหรัฐอเมริกามานะคะ ซึ่ง Sunday เนี่ยได้สัมภาษณ์ไปถึง 2 แบบด้วยกันก็คือ J1 กับ F1 ค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่านะคะประสบการณ์ของดิฉันนี่มันจะเลิศหรือว่ามันจะบูไปดูกัน ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของเอกสารที่จะต้องใช้ยื่นคำร้องขอวีซ่านะคะ ทั้ง J1 และ F1 เลยนะคะ มันจะค่อนข้างคล้ายกันดิฉันจะเล่าไปพร้อมๆกันเลย คือนี่อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าจะยื่นคำร้องขอสัมภาษณ์วีซ่า F1 และ J1 นะคะเหมือนกันเลยจะต้องกรอกใบคำร้องขอวีซ่าชั่วคราวหรือ DS 160 นั่นเองค่ะ ซึ่งใบคำร้องขอวีซ่าชั่วคราวเนี่ยเขาจะให้กรอกข้อมูลเกือบจะทุกอย่างในชีวิตข้อมูลของหล่อนที่คิดว่าหล่อนเนี่ยพอจะตอบได้เขาจะถามหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยจะต้องเป็นรูปค่ะ รูปที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยจะต้องเป็นรูป2คูณ2นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นพื้นหลังสีขาวใส่ชุดสุภาพเรียบร้อย แล้วก็นู่นนี่นั่นเห็นหูอะไร something นะคะ มันก็จะมีกฎของเขาอยู่ ซึ่งรูป2คูณ2นิ้วนี้นะคะ ในฟอร์ม DS 160เนี่ยคือเขาจะให้เราใส่รูปด้วย แล้วก็ขอไฟล์จากทางร้านที่เราถ่ายรูปมาเอาไปใส่ในฟอร์มนั้นนะคะ แล้วก็พอใส่เสร็จแล้วก็ปริ้นออกมา อันที่3เนี่ยก็คือแบบฟอร์ม I-20 นะคะหรือ DS 2019 I-20 เนี่ยจะใช้ใน F1 นะคะ แล้วก็ใน J1 เนี่ยจะใช้เป็น DS 2019 สองอันนี้จะค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะเป็น feel แบบใบจากสถานศึกษาที่เขาจะรองรับว่าเราเนี่ยจะเรียนเป็นโปรแกรมอะไร เราจะเรียนมหาวิทยาลัยอะไร เรียนกี่ปีอะไรยังไง เป็น feel แบบใบยืนยันว่าเราเนี่ยจะไปศึกษาจริง ๆ เราจะต้องขอสถานศึกษาให้เขาออกมาให้เรานะคะ เมื่อเราได้ I-20 แล้วก็ DS 2019 มานะคะ จะทำคล้ายๆกันเลยคือ เขาจะให้เลขโปรแกรมมา เราเนี่ยจะต้องเอาเลขโปรแกรมนั้นนะไปจ่ายค่า SEVIS fee นะคะ SEVIS คืออะไรหลังจากที่ดิฉันพูดถึงว่า SEVIS SEVIS เนี่ย SEVIS เนี่ยคือ SEVIS นะคะ SEVIS นะคะ ย่อมาจาก The Student and Exchange Student Visitor Information System นะคะ ซึ่งมันจะเป็น feel แบบระบบฐานข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยที่เขาจะเก็บไว้เป็นข้อมูลของนักเรียนต่างชาติที่จะเข้าไปเรียนในสหรัฐอเมริกานะคะ คือข้อมูลนี้เนี่ยเขาจะบันทึกไว้เพื่อที่จะติดตามการเข้าออกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าย้ายสถานศึกษาของนักเรียนว่ามันเป็นอะไรอะไรยังไงไปแล้วนะคะ ซึ่ง SEVIS ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปจ่ายเงินเขาเพื่อที่เราจะไปขอวีซ่าได้ พอเราจ่าย SEVIS fee ปุ๊บเนี่ยก็ปริ้นใบเสร็จที่จ่าย SEVIS fee มานะคะเพื่อยืนยันว่าเออเราเนี่ยจ่ายแล้วก็จะเป็นอีกเอกสารหนึ่งที่เราควรที่จะเก็บไว้เพื่อยื่นคำร้องขอวีซ่านะคะ ทั้ง J1 กับ F1 เนี่ยเหมือนกันเลย จะมีเลขอันนี้เหมือนกันเลย แล้วก็จะต้องจ่าย SEVIS เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ พาสปอร์ตเนี่ยก็จะต้องมากกว่า 6 เดือนเนาะ เมื่อเรากรอก DS 160 เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จ่าย Service Fee เสร็จแล้ว DS 2019 แล้วหรือ I-20 แล้วเนี่ย ไปเข้าเว็บที่ใช้ยื่นคำร้องขอวีซ่านะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย ไป นัดวันสัมภาษณ์ เพราะว่าเขาจะต้องการเลขอ้างอิงจาก DS 160 แล้วก็ Service something เนี่ยนะคะ เมื่อนัดสัมภาษณ์วีซ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายเงินค่านัดสัมภาษณ์วีซ่านะคะ เงินตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นเงินประมาณ 160 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ดิฉันเนี่ยส่วนตัวจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ รอประมาณ 1-3 วัน ในเว็บเขาก็จะ confirm มาว่าเราอะได้รับการนัดเรียบร้อยแล้ว เมื่อเว็บ confirm ว่าเราอะนัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องปริ้นใบยืนยันการนัดสัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวันที่จะไปสัมภาษณ์ด้วย ก็คือว่านะคะตอนที่สัมภาษณ์วีซ่า J1 เนี่ยดิฉันนัดสัมภาษณ์เป็นวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2563 นะคะนั่นก็คือปีที่แล้วเนาะ แล้วทีนี้เผอิญว่าโควิดมันมาไงแต่ว่าเราอะนัดสัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นน่ะประมาณ 1 เดือนนะแต่ว่าโควิดมันมาพอดีทำให้ทุกอย่างเนี่ย ต้องเลื่อนไปเป็น แบบ ปีหน้าเลยก็คือปี 64อะค่ะกระวนกระวายเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยของซันเดย์เนี่ยปิดเทอมไงเราก็เลย ยื่นขอวีซ่าแบบเร่งด่วน ซึ่งเราก็ได้มาเปลี่ยนมาเป็นวันที่ 29 ธันวาคมอ่ะเราก็ดีใจไป วันที่นัดสัมภาษณ์เนี่ยนัดไปตอนประมาณ 8 โมงหรือ 8 โมงครึ่งนี้แหละไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า ดิฉันไป พำนักพักพิงอยู่กับเพื่อนที่ลาดกระบังทำให้ดิฉันจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะมาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมเอกสาร เดินทางโดยนั่งรถแท็กซี่เพื่อที่จะไป Airport Link และก็ไป Airport Link เพื่อที่จะมาต่อที่ BTS นะคะ แล้วก็มาลงที่สถานีเพลินจิตตอนน่าจะประมาณ 6-7 โมงนี้แหละ ก็ถึงสถานีเพลินจิตแล้วนะคะ แล้วก็โอเคทะลุที่มันเป็นอาคาร something ที่มันติดกับทางออก 5 นะ แล้วทีนี้แล้วก็เดิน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 ไป ซึ่งในถนนเส้นนั้นเนี่ย มันจะมีสถานทูตเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มันจะแบบอเมริกาเนเธอร์แลนด์มันจะมีสถานทูตเยอะมากนะคะ ถนนเส้นนั้นนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเดินไปสถานทูตสหรัฐเนี่ยจะขึ้นวินก็ได้ หรือเดินก็ได้ เพราะว่าระยะทางมันน่าจะประมาณโลกว่าๆซึ่งก็สามารถเดินได้ ดิฉันก็เลยเลือกที่จะเดิน เพราะว่าเรายังไม่สายไงเรามาช้ามากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เดินไปเดินไป เราเดินไปปุ๊บ กระบวนการก็คือ เขาก็จะเอาใบก็จะเอาใบก็จะเอาใบ
มีใบไหมใบบวชเนี่ยมีใบไหมมีใบไหม มีใบไหม
ใบนัดของเราอะมาตรวจดูว่าเรามานัดเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงเสือเกกุ้งนะคะแล้วพอเขาดูว่าอะไรยังไงแล้วเนี่ยเผอิญว่าดิฉันเอากระเป๋าเป้ไป ซึ่งเขาบอกว่าห้ามเอากระเป๋าเป้เข้าไปในสถานทูตซึ่งเราลืมว่ามันเอาเข้าไปไม่ได้จริงๆอ่ะเราเคยมาแล้วแต่ว่าเราลืมเราก็สารแหน่เอากระเป๋าเป้มาอีกทำให้ดิฉันจะต้องไปฝากกระเป๋าเป้ที่ตลาดข้างๆซึ่งอยากจะบอกว่าเขาเก็บ80 บาทประมาณ80หรือ50นี่แหละไม่แน่ใจทีนี้พอเอากระเป๋าไปฝากปุ๊บโอเคก็เข้าไปในสถานทูตสิ่งที่ซันเดย์เอาเข้าไปนะคะคือบัตรประชาชนแล้วก็แฟ้มเอกสารคือโทรศัพท์กับกระเป๋าเงินก็คือฝากที่ตลาดดิฉันไม่มีคนให้ฝากไงฉันมาคนเดียวนะคะก็เลยฝากที่ตลาดเขาเลยก็กลัวว่าหายอยู่แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่หายนะคะก็เขาก็จะตอนแรกเขาก็จะดูว่าบัตรประชาชนเราเนี่ยเป็นคนเดียวกันไหมเขาจะดูว่าหล่อนนะไม่ได้ปลอมแปลงเอกสารมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะต่อมาเขาก็จะตรวจวืดวืดอะที่เป็น feel แบบตรวจว่าหล่อนนะมีอาวุธก่อการร้ายหรือเปล่าแบบว่าวืดวืดอย่างเงี้ยพอทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็จะเก็บบัตรประชาชนไว้ feel แบบเอาไปเป็นหลักประกันว่าหล่อนนะจะไม่หลบหนีหรืออะไรแล้วก็เราก็ถือเอกสารเข้าไปมีคนก่อนหน้านี้แล้ว1คนก็คือทำให้ดิฉันได้เป็นคิวที่2ของวันนั้นนะคะก็ขั้นตอนแรกเลยก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เดินเข้าไปเลยเพราะว่ามันมีแค่ดิฉันกับพี่คนนั้นอีกหนึ่งคนในสถานทูตตอนนั้นนะ step แรกที่เราจะเข้าผ่านเข้าไปในการสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีพี่ผู้หญิงพนักงานเขาก็จะสอบถามตรวจดูเอกสารเราสอบถามข้อมูลต่างๆว่าข้อมูลทั่วไปเลยอย่างเช่นเขาถามดิฉันว่าชื่อนี้เป็นชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าเคยเปลี่ยนชื่อไหมเคยชื่อนี้หรอเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเป็นข้อมูลทั่วไปเลยเคยได้วีซ่า F1 มาแล้วใช่ไหมแล้วก็ใช่ค่ะพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามประมาณ 5-10 นาทีแล้วทีนี้พอถามเสร็จเนี่ย step ต่อไปก็คือเหมือนเขาจะเอาเราอะไปปั๊มนิ้วอีกช่องหน้าต่างหนึ่งแต่ว่าวันนั้นพี่พนักงานน้อยมากนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีพนักงานอีกคนหนึ่งเขาใช้พี่พนักงานคนเดิมเหมือนแบบเขาจำกัดคนไม่ให้คนเยอะเกินนะคะเขาก็ให้ดิฉันปั๊มมือปั๊มนิ้ว4นิ้วนะคะนิ้วโป้งนะคะหัวแม่มือเนาะนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นพอปั๊มจนเสร็จเนี่ยก็จะถึงในส่วนของการสัมภาษณ์นะคะในส่วนของการสัมภาษณ์เนี่ยดิฉันได้สัมภาษณ์กับผู้หญิงที่เป็นชาวต่างชาติน่าจะเป็นชาวอเมริกันค่อนข้างที่จะมีอายุแหละผมหัวงอกอยู่นะคะมาคือคำถามนี้จำไม่ค่อยแม่นนะคะมันฉันจำได้ประมาณคร่าวๆว่าgood morning how are you อะไรแล้วก็บอกว่าI'm fine นะ I'm แบบโอเค I'm doing well อะไรอย่างเงี้ยเขาตอบไปนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าจริงๆเราเรียนที่ high school ไม่ใช่หรอทำไมอยู่ดีๆได้กลับมาล่ะเขาก็ถามอย่างนี้ดิฉันก็บอกว่าอ๋อเพราะโควิดโคใจเนี่ยมันทำให้ดิฉันจะต้องกลับมาเรียนออนไลน์ที่ประเทศไทยเขาก็บอกว่า โควิดทำให้ทุกอย่างหยุดไปหมดเลยเนาะเขาก็พูดประมาณนี้ก็บอกว่าใช่จ้าแล้วก็ตอบประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะไปเรียนที่อะไรนะมหาวิทยาลัยอะไรนะ Penn State เนี่ย major อะไรเขาก็ถามแบบนี้แล้วก็บอกว่าอ๋อ chemistry ค่ะ เขาถามอีกประมาณ2คำถามมั้งแต่ดิฉันจำไม่ได้จริงๆว่าเขาถามว่าอะไรนะคะแล้วทีเนี้ยอยู่ดีเขาก็พูดว่าโอเค your visa is approved นะ Wait a few days until you got your visa เขาบอกว่าเออเนี่ยวีซ่าผ่านแล้วนะจ๊ะ รอ 3 4 5 6 7 วัน ก็จะได้วีซ่าของท่าน แล้วก็อย่าลืมจด tracking number นะคะ ซึ่งเป็นเลขที่จะติดตามพัสดุอ่ะ ก็คือเวลาวีซ่าผ่านใช่ไหมคะ เขาก็จะเก็บพาสปอร์ตของเราไปเพื่อที่เขาจะไป คือเขาจะริบพาสปอร์ตไปเพื่อที่จะไปปั๊มหน้าวีซ่า แล้วเขาก็จะส่งกลับมาที่อยู่ที่บ้านที่เรากรอกลงไปใน DS 160นะคะเขาก็จะให้booklet มาหนึ่งอัน booklet ซึ่งก็เป็นสมุดเล็ก ๆ ที่จะให้ความรู้ว่า feel แบบอยู่รอดในอเมริกาจะต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เสร็จเลย จบแล้ว นี่คือการสัมภาษณ์วีซ่า J1 ของซันเดย์ คือวีซ่าอเมริกาเนี่ยคือขึ้นชื่อเรื่องความยากนะ แต่เหมือนเราแบบดิฉันคิดว่านะ เพราะว่าดิฉันอาจจะได้ทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์หรือเปล่าเขาเลยแบบเออเห็นว่าเราคงไม่ไปทำผิดกฎหมายอะไรหรอกมั้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันคงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เคยเห็นว่าวีซ่าเพื่อนนักเรียนทุนของดิฉันจะไม่ผ่านนะ เขาก็ให้ผ่านทุกคนนะคะก็โอเค ทีนี้มาเป็นประสบการณ์ในส่วนของการนัดสัมภาษณ์วีซ่า F1 บ้าง ขออนุญาตดื่มน้ำนะ การนัดสัมภาษณ์วีซ่า F1 เนี่ยเป็นการนัดสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาครั้งแรกของ Sunday เลยนะคะ ซึ่งเราก็จะดื้อด่ามากแล้วเราก็ไม่กล้าไปคนเดียวนะก็เลยบอกว่าเออเราน้าจะไปกับเรานะคะนัดสัมภาษณ์ครั้งนี้ดิฉันนั่งรถทัวร์จากนครราชสีมาหรือโคราชเนี่ยไปกรุงเทพกับน้าสองคน ซึ่งระหว่างทางที่นั่งรถเนี่ย ตอนนั้นดิฉันออกรถประมาณ5 ทุ่มใช่ไหมก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ คือมันตลกมาก มันเป็นเรื่องที่ตลกมาก เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ดิฉันจะต้องนั่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนบนรถ ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ตลกตลกดี เออช่างมันเถอะนะคะ ก็ดิฉันก็มาถึงที่กรุงเทพเนี่ยประมาณตี 3เกือบเกือบจะตี 4ซึ่งตอนนั้น BTS ยังไม่เปิดนะกับดิฉันก็นานเลยอะเออ ก็รอจนกว่า BTS จะเปิดแล้วเราก็นั่ง BTS แล้วก็ไปลงที่สถานีเพลินจิตเหมือนเดิม ทางออก 5 ก็ทะลุออกมา ก็เดินครั้งแรกดิฉันก็เดินมาเหมือนกันนะคะกับนาก็เดินเดินดูดูดูไป ซึ่งครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่ดิฉันสัมภาษณ์ J1 ตอนที่ดิฉันสัมภาษณ์ F1 เนี่ย เหตุการณ์ทุกอย่างมันยังปกติค่ะ ยังไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บที่มันแบบร้ายแรง คนก็เลยเยอะแบบชิบหาย คิดว่าตัวเองมาเช้าแล้ว ดิฉันไปถึงประมาณ7:50อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเช้าแล้วนะ คนน่ะ อย่างนี้ คนเยอะมากประมาณ 8 ล้านคนแม่ดิฉันนึกว่าเขามารอรับปริญญาหรือเปล่า step ก็แบบเดิมเลย ก็คือเขาจะให้ต่อแถว แล้วก็ไปตรวจว่าเออเนี่ย หล่อนน่ะมารอบไหนอะไรยังไงเอกสาร หล่อนไม่ได้จะมาขโมยของอะไรยังไงใช่ไหมหล่อนไม่ใช่คนร้ายใช่ไหมหล่อนเออเขาก็จะดูดูนู่นนี่นั่นดูนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะเรียกเข้าไปเก็บบัตรประชาชน แล้วก็ตรวจอันนั้นน่ะวืดวืดวืดแล้วเราก็จะได้เข้าไปในนั้นนะคะ แล้วทีนี้พอดิฉันเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็นรอบๆ8 โมงเข้าได้เลยค่ะ 8โมงครึ่งเข้าได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกประมาณนี้ ซึ่งดิฉันสาระแนนัดสายไง ดิฉันนัดไปประมาณรอบ 10โมงหรือ 11โมงนี่แหละ แต่ว่าสาระแนมาเช้า แล้วคนเยอะขนาดที่ว่าดิฉันไม่มีที่นั่งอะค่ะ แล้วคือโทรศัพท์ก็ไม่มีใช่ไหมก็คือโทรศัพท์มันต้องฝากนะเอาไว้ โทรศัพท์ไม่มีอะไรไม่มี ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดิฉันก็ต้องเดินวนไปวนมานะคะคือดิฉันเห็นว่าบางคนเอาหนังสือมาอ่าน ก็คือเราไม่เคยมาสัมภาษณ์ไงนึกออกปะว่าไม่รู้ว่ามันจะนานขนาดนี้ ดิฉันก็รอประมาณ 2-3 ชั่วโมง กว่าจะได้เข้าไปในห้อง คือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ indoor อะค่ะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็น outdoor ที่เขาไว้รอเหมือนเป็น feel แบบโต๊ะรับยาที่โรงพยาบาลนะนะนึกออกปะดิฉันรอประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าที่จะได้เข้าไป indoor นะคะ ซึ่งใน indoor เนี่ยคนก็ต่อแถวจุกอยู่เหมือนกัน ก็รออีก ก็รอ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 ไป รอจนกว่าจะได้สอบถามข้อมูลต่างๆ กว่าจะได้ไปปั๊มนิ้ว แล้วก็รอประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งมั้ง กว่าจะได้สัมภาษณ์ ซึ่งการสัมภาษณ์ครั้งแรกของดิฉัน ตื่นเต้นและประหม่ามาก เพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์วีซ่ามาก่อน ไม่เคยสัมภาษณ์วีซ่าใด ๆ เลยในชีวิต ก็สัมภาษณ์เนี่ย ดิฉันได้คนสัมภาษณ์เป็นผู้ชาย คนไทย ดิฉันคิดว่าเขาเป็นคนไทย เขาถามคำถามแรกมาว่า "How did you get here?" จริงๆอะเราก็รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร อ๋อ มาที่นี่ยังไงใช่ไหม ไม่รู้ว่าประมาณอะไรดิฉันก็เลยตอบไปว่า ภาษาไทยได้ไหมครับ เขาก็บอกว่า No แล้วรู้ไหมว่าดิฉันตอบกลับไปว่าอะไร ดิฉันตอบกลับไปว่า "I came here by my feet." แก I came here by my feet อ๋อ ฉันมาที่นี่ด้วยตีนของดิฉัน <laughs> จริงๆมัน ถ้าจะพูดว่าเดินเนี่ย มันจะมีคำพูดที่ดีกว่านี้อยู่นะคะ I came here by my feet ซึ่งแบบเฮ้ยแล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ you เนี่ยได้ทุนใช่ไหม ดิฉันก็บอกว่า ใช่ค่ะ ได้ทุนกระทรวงวิทย์ค่ะ ก็บอกอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่า โอเค ถ้าจะไปเรียนเนี่ย ก็อย่าลืม improve your English ด้วยนะ เขาก็พูดอย่างนี้แล้วก็แบบว่า อุ๊ย เออเราก็เข้าใจแหละ เพราะว่าเราแบบภาษาอังกฤษเราบงมากตอนนั้นนะคะ
ก็ดูเอกสารเราเขาก็นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเขาก็ตรวจดูเช็คที่ว่าเออข้อมูลหล่อนอะไรเป็นยังไงโอเคได้ทุนจริงไหมเออเขาก็ดูไปดูไปโอเคเขาก็บอกว่า
Good luck นะ congratulation ด้วย แล้วเขาก็เอาพาสปอร์ตดิฉันไปเลย แล้วดิฉันก็ อุ๊ย เสร็จแล้วเหรอ น่าจะถามประมาณ 4 4 5คำถามนะคะ ก็สัมภาษณ์น่าจะไม่ถึง 10 นาที ซึ่งถือว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่เร็วนะสำหรับดิฉัน แล้วก็ดิฉันก็ออกมาแบบงงๆเกาหัวอ้าวมันแล้วอะไรดีวะแบบออกมาจากสถานทูตเขาก็ให้บัตรประชาชนมา ประสบการณ์การนัดวีซ่า F1 ของฉันเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ตลกตลกดีเหมือนกัน เพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษแบบ ไม่ได้เลยอะเราก็คิดว่าเราพูดได้แต่พอเราไปพูดจริง ๆ มันก็ไม่ได้อะตอนแรกเรามั่นอยู่ว่าเราน่าจะตอบได้นะ แต่พอไปตอบจริงๆ I came here by my feet พูดอะไร และนั่นนะคะก็เป็นประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการคร่าวๆ แล้วกันหากมีตกหล่นใดๆเนี่ยก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนเข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็หากคุณสนใจถูกใจที่จะเห็นวิดีโอต่อๆไปเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด notification bell นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบาย เมืองไทยหนาวตอนไหนเนาะงงใส่เสื้อหนาเชียว